หลังจากที่ Aptera สตาร์ทอัพด้านยานยนต์สัญชาติสหรัฐได้พยายามสร้างรถยนต์ไฟฟ้า สาม ล้อพลังงานแสงอาทิตย์มานานกว่า สิบห้า ปี ล่าสุดก็ถึงทีของการเปิดตัวรถต้นแบบรุ่นใหม่ในชื่อ Gamma ที่เคลมว่าสามารถชาร์จพลังงานจากแสงอาทิตย์ได้สำเร็จครับ รถรุ่น Gamma เป็นรถพลังงานไฟฟ้า สาม ล้อ ขับเคลื่อนด้วยพลังงานแสงอาทิตย์ ดีไซน์ภายนอกของรถนั้นโดดเด่นนะครับ ด้วยรูปทรงคล้ายกับหยดน้ำ ด้านบนมีแผงโซลาร์เซลล์ ด้านหน้ามาพร้อมกับไฟแถบสีเหลืองอำพันบนฝาครอบล้อหน้าครับ ส่วนประตูเป็นแบบปีกผีเสื้อครับ ที่เปิดขึ้นได้เมื่อผู้โดยสารหรือว่าคนขับเคาะที่ด้านข้างของรถ ภายในห้องโดยสารรองรับได้ สอง ที่นั่ง เน้นการตกแต่งแบบเรียบง่าย ด้านหน้าคอนโซลนั้นมีแผงหน้าปัดแบบดิจิตอลและจอแสดงผลส่วนกลางสำหรับควบคุมรถ ระบบสื่อ และระบบนำทางครับ ส่วนกระจกมองหลังและกระจกมองข้างใช้กล้องดิจิตอลมาแทนที่เลยครับ การเปิดตัวรถรุ่น Gamma เกิดขึ้นในงาน Fully Charged Live สองพันยี่สิบสอง ซึ่งเป็นการเปิดตัวตัวต้นแบบสุดท้ายก่อนที่จะเข้าสู่ขั้นตอนการผลิต เพื่อจัดจำหน่ายเต็มรูปแบบในช่วงต้นปีหน้า โดยมีฐานการผลิตณโรงงานแห่งใหม่ในเมืองคาร์ลสแบดรัฐแคลิฟอร์เนียครับสำหรับราคาเริ่มต้นอยู่ที่ สองหมื่นหกพัน เหรียญสหรัฐ หรือประมาณ เก้าแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท ซึ่ง Aptera เคลมว่ารถรุ่นที่เปิดให้จองนี้จะวิ่งได้ถึง สี่ร้อย กิโลเมตรต่อการชาร์จเพียงหนึ่งครั้งเท่านั้น และจนถึงตอนนี้มีผู้จองรถรุ่นใหม่ของ Aptera ไปใช้งานแล้วนะครับมากกว่า สามหมื่น รายเลยทีเดียวครับทั้งนี้ทาง Aptera วางแผนจะพัฒนาให้รถนั้นวิ่งได้ไกลถึง หนึ่งพันหกร้อย กิโลเมตรต่อการชาร์จหนึ่งครั้ง โดยการปรับปรุงระบบขับเคลื่อนไฟฟ้าให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น ออกแบบให้ตัวรถมีความลู่ลมมากขึ้น และการใช้วัสดุคอมโพสิตน้ำหนักเบามาประกอบเป็นตัวเครื่องครับ รวมไปถึงยังได้ร่วมมือกับบริษัทเทคโนโลยียานยนต์ต่างๆ อย่างเช่น อี แล็บ สำหรับมอเตอร์ไฟฟ้า Eve Energy ผู้จำหน่ายแบตเตอรี่ และ Red Viking บริษัทเทคโนโลยีการผลิตทางอุตสาหกรรม เพื่อพัฒนารถให้มีประสิทธิภาพ และประหยัดพลังงานยิ่งขึ้นครับ